เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ จะเห็นว่ามีเป็น mark ของบ้านนักเรียนที่ผมจะต้องไปเยี่ยมนะครับ สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเราจะมาพูดกันถึงเรื่องของการใช้ Google Map นะครับในการออกเยี่ยมบ้านนักเรียนนะครับเราต้องเริ่มต้นจากการหาเลข latitude longitude ของนักเรียนนะครับ โดยผมใช้วิธีการก็คือสร้างGoogle Form ขึ้นมานะครับ เก็บรหัสนักเรียน เก็บคำนำหน้าชื่อ เก็บชื่อนามสกุล เก็บเลขที่ เก็บที่อยู่นะครับ อันนี้เผื่อกรอกในระบบ DMC ด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือ location location ในที่นี้นะครับ ผมจะเก็บเป็นเลข latitude longitude นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งคลิปวิธีการหาเลข latitude longitude ไว้ให้นะครับ ในด้านล่างคลิปนี้ เมื่อเราสร้างฟอร์มเสร็จแล้วนะครับ เราส่งฟอร์มนี้ไปให้นักเรียนกรอกนะครับ นักเรียนก็จะกรอกมาแบบนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ กรอกกลับมาแบบนี้ โอเค พอกรอกกลับมาเสร็จแล้วนะครับ โอเคนะครับ เมื่อนักเรียนตอบกลับมาแบบนี้แล้วนะครับ เรามาดูที่หัวของฟอร์มนะครับ มันจะมีปุ่มอยู่ปุ่มหนึ่งนะครับ ในการสร้างชีตขึ้นมานะครับ เรากดที่ดูคำตอบในชีตนี้นะครับ ก็จะออกมาเป็นชีตที่เป็นรายชื่อเด็กแบบนี้ พร้อมทั้ง location หรือว่าเลข latitude longitude แบบนี้นะครับ โอเค จะสังเกตว่าชีตตัวนี้นะครับ มันจะเข้ามาอยู่ในไดรฟ์ที่เราสร้างฟอร์ม ดังนั้นแนะนำว่าอีเมลที่อยู่ใน Google Map อีเมลที่มาใช้ในการสร้างฟอร์ม อีเมลที่ใช้ในการเก็บชีตสมควรจะเป็นอีเมลเดียวกัน เพราะจะง่ายต่อการ sync มาก อย่างเช่นของผมเนี่ยชีตของผมก็อยู่ที่นี่นะครับ ในเมลของผมอันนี้นะครับ โอเค พอเราได้ชีตแบบนี้แล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือเรามาที่ Map นะครับ พิมพ์ค้นหาใน Google เลยก็ได้นะครับว่า google.com/map แบบนี้ก็ได้นะครับ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับโอเคนะครับ เมื่อเรามาที่เว็บไซต์ของ Google Map แล้วนะครับ ให้เรามาคลิกที่ปุ่มเมนูนะครับ ปุ่มขีด3ขีดนี้นะครับ คลิกแล้วเรามาเลือกที่ Your Place นะครับ หรือถ้าเป็นภาษาไทยก็จะเป็นอีกคำหนึ่งนะครับ เราคลิกที่ Your Place หลังจากนั้นนะครับ เรามาคลิกที่แท็บของ Map นะครับ แท็บของ Map ตรงนี้ เสร็จแล้วนะครับ เราคลิกที่ Create Map นะครับ หรือว่าสร้างแผนที่นะครับ ในขั้นตอนนี้นะครับ เราจะทำการ import ไฟล์ที่เป็นชีตที่เราให้เด็กกรอก Google Form ให้เรานะครับ เราคลิกที่ปุ่ม import เข้ามา ทีนี้ ถ้าคุณครูใช้อีเมลที่ใช้กับ Google Map เนี้ยในการสร้างฟอร์มและสร้าง Spreadsheet ขึ้นมานะครับ คุณครูก็คลิกที่ Google Drive แล้วเลือกฟอร์มที่คุณครูเลือกชีตที่คุณครูสร้างขึ้นมาได้เลย แต่ถ้าคุณครูบอกว่าอันที่สร้างฟอร์มใช้อีกอีเมลหนึ่งอันที่ใช้ Google Map ใช้อีกอีเมลหนึ่งคุณครูก็สามารถ อัปโหลดฟอร์มนั้นได้นะครับ โดยการที่ไปเอา Spreadsheet จากเมลนั้นดาวน์โหลดลงเครื่องมาก่อนนะครับ แล้วก็เลือก ที่อัปโหลดตรงนี้นะครับ แล้วก็ไป browse หา ไฟล์ของเรานะครับ แต่ในนี้ผมใช้เมลเดียวกันนะครับ ผมก็เลือกที่ Google Drive แล้วเลือกฟอร์มนะครับ แล้วเลือก select รอให้มันค้นหาแป๊บหนึ่งนะครับ อันนี้นะครับเราต้องการเลือกอะไรบ้างในการแสดงที่ map นะครับ ผมก็เลือกเป็นชื่อ เลขที่นะครับ แล้วก็เลือกเป็น latitude นะครับ เลื่อนลงมาข้างล่างนิดนึงแล้วเลือกเป็น location นะครับ อันนี้สำคัญมากนะครับ เพราะว่าผมให้เด็กกรอกlatitude longitude ที่นี่นะครับ เลือกเป็น latitude longitude นะครับ คลิกปุ่ม continue ทีนี้ต้องการให้ใน map นั้นโชว์อะไรบ้างนะครับ ผมเลือกเป็นชื่อนามสกุลแล้วกันนะครับ คลิกปุ่ม finish รอให้มันอัปโหลดimport เข้าแป๊บนึงนะครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ จะเห็นว่ามี เป็น mark ของบ้านนักเรียนที่ผมจะต้องไปเยี่ยมนะครับ ทีนี้เปลี่ยนชื่อสักนิดนึงครับ ตรงนี้ครับ เดี๋ยวจะงง เพราะว่าของผมมีหลายอันนะครับ ผมจะตั้งชื่อว่า เยี่ยมบ้าน 2/1 ปี 2563 แบบนี้นะครับ แล้วคลิกปุ่ม Save เรียบร้อยครับ ต่อไปนะครับ เราสลับไปที่มือถือได้เลยครับ เพราะว่าตอนที่เราออกเยี่ยมบ้านเราใช้มือถือในการ ออกเยี่ยมใช่ไหมครับ ครับผมในส่วนของมือถือนะครับ ให้เราเปิดแอป Google Map ขึ้นมา ถ้าใครใช้อุปกรณ์ของ Apple นะครับ ก็ จะต้องโหลด แอป Map Google Map ของ Google เข้ามาก่อนนะครับ เพราะว่า Apple Map ยังไม่สามารถทำตรงนี้ได้นะครับ ผมก็เปิดที่แอป Map ขึ้นมา เมื่อมาที่แอป Map แล้วนะครับ ให้เรามาดูที่เมนู Save ด้านล่างนะครับ Save พอ Save เสร็จแล้วนะครับ เราปัดเมนูด้านบนขึ้นไปหา Map นะครับ พอ Map เสร็จแล้วนะครับ เราจะเห็นว่าจะมี Map ที่เราสร้าง ถ้าคุณครูสร้างครั้งแรกก็จะมีแค่อันเดียวนะครับ แต่ของผมทดลองสร้างมาหลายอันมากนะครับ แต่ของผมที่จำได้อันล่าสุดที่ผมทำก็คือเยี่ยมบ้าน2/1 ปีการศึกษา 2563 ผมก็คลิก กดไปนะครับ พอกดไปแล้วเนี่ย ถ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้นอย่าเพิ่งตกใจครับ ดับเบิลคลิก ดับเบิลกดนะครับ ไปที่หรือไม่ก็กดขยาย ก็จะเห็นเป็นจุด mark ของบ้านนักเรียน สมมุติว่าผมจะไปหลังนี้ก่อนนะครับ ผมก็จิ้มไปที่หลังนี้ แล้วดูซิว่า หลังเนี้ยใช่ บ้านของนักเรียนที่เราจะไปเยี่ยมหรือเปล่า ถ้าไม่ใช่ก็กด หลังอื่นๆอีกนะครับ แบบนี้โอเค อย่างสมมติว่าผมจะไปเยี่ยม บ้านของสรวิทย์อ่อนเพชรนะครับ ผมก็กดที่direction เห็นไหมครับ ก็จะมี map ขึ้นมา เราก็กดปุ่ม Start แล้วก็ออกเดินทางไปเยี่ยมบ้านนักเรียนได้เลย โอเคนะครับ ง่ายกันไหมครับคุณครูลองเอาไปปรับใช้กันดูนะครับ อย่าลืมนะครับ ส่วนของการหา location ที่เด็กจะต้องหามาให้เราเนี่ยเดี๋ยวผมจะแนบลิงก์ไว้ด้านล่างนี้นะครับ ลองนำไปใช้กันดูนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ